เมื่อ
แม่มองอันนี้ก็ได้ ชัด
พนาสูรนั้นแล เอ่ยยักษ์สาว เสด็จ ออก ท้องพระโรง เอ่ย รจนา เอ่ย พรหม เสนา พร้อม เส นา เอ่ย ฟ้าาเห็นนั้นแล อยู่แน่นนาน
แลเห็น หนุมาน พระลูกรัก พระยายักษ์ ปรีเปรม เกษมสัน บทจรมาต้อนรับ ฉับพลัน พามานั่ง แทนสุวรรณ พลางพาที
ดูกังระ พระลูกแก้วแกล้งฤทธีสี หนุมาน เมื่อวันวานเจ้าออกรบ จนพลบค่ำ เพียงผู้เดียวลูกก็ทำให้ข้าศึกนึกหวาดกลัว พอ นอนตาหลับนับบุญตัว สิ้นทุกร้อน พระลูกรักควรจะพักผ่อนในปรางปลา อยู่โลมเล้าเจ้าสุวรรณกันอยู่มา ที่พ่อประทาน ให้ชื่นชำสำราญในตำหนักอีกสักเพลา พอนั่งรู้ดีที่ลูกยารีบมาเฝ้า เพราะอาฆาตสองมนุษย์โฉดเขาเราอมิตร อยากไปร้อนรานผลาญชีวิตปิดบัญชีแค้น เจ้ามีทางคิดวางแผนปราบลิปู จงบอกพ่อให้พองรู้เถิดราชบุตรสุดสายใจ
เมื่อนั้น หนุมานกล่าวแกล้ง แถลงไข อันสงครามครั้งนี้ มีชัย จะหยุดยั้งอยู่ใหญ่ ให้ชาที ข้าตริตรองมองว่า ปัจจามิตร ไม่ต่อฤทธิ์ รับรบ จะหลบหนี เชิญเสด็จด้วยกัน ในวันนี้ จะได้ดู ฤทธี ของลูกรัก ข้าจะออกอาสาง หน้าที่นาง ไม่รอรังรุกโรมโหมหัก เข้าตีทัพจับพระรามจับพระรามพระลักษณ์ช่วยชักไม้พอหักคอกินเอ่ย
จอมอสุริน ยินองค์ระสา ทรงพระสวนสำรวนรา กระนั้นหรือยุพพังราชา ยอดยาจิต หากว่าเสร็จกิจสงครามเมื่อวันใด พ่อจะมอบลงกาเวียงชัยให้ครอบครอง พ่อจะไปอยู่กับแม่สีดาเพียง2 ต่อ 2ในสวนสี ครั้งนี้พ่อนะยินดีจะร่วมไปเป็นทัพหลวง เจ้าจงเร่งยกพลล่วงเป็นทัพหน้า จับเจ้ารามลักรอให้พ่อไปเข็นฆ่าให้บรรลัย ว่าพลางทางเสด็จคลาคลาย ลงจากอาจ กลายพระกรยุระยาดเข้าห้องทรง สำอ้างองค์ทรงเครื่องรณยุทธ ดูองค์อาจผาดผุดดุจพระยา สีหราชไกรสอน แล้วหน่วยนาฏวาดก่อนมายังที่ประชุมโยธาหาร ปีผาดก็บรรเลงเพลงสักมามานแล้วกล่าวใน